Hi สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มี skibidi G-Man ร่างอัปเกรดสุดโหดอ๋อฉันได้อัปเกรดร่างสูงสุดแล้ว ฉันมั่นใจว่าไอ้พวก Cameraman ไม่สามารถเอาชนะฉันได้แน่นอน เฮ้ย อย่างนั้นได้หรอเพื่อนมา ลองมาหนึ่งกับอัปเกรด Cameraman กันบ้างสิว่านายจะโหดขนาดไหนอาจึบนี่ และนี่ก็คืออัปเกรด Cameraman นะทุกคน ลองมาหนึ่งหนึ่งกันก่อนนะครับทุกคน น้องๆคิดว่า ไททัน Cameraman นะครับ สู้กับ skibidi toilet G-Man น้องๆคิดว่าใครจะชนะ คอมเมนต์มา น้องๆลองคอมเมนต์มาดูครับว่าใครจะชนะระหว่างไททัน Cameraman แล้วก็ skibidi toilet นะครับ ให้เวลาคอมเมนต์3วิ 3 2 1 โอเคเมืองน้องคอมเมนต์แล้วเรามาดูกันเลย Let's go ฉันว่าฉันได้เปรียบ ฉันยิงรัวๆไปที่ท้องของแก แล้วแกก็จะรู้สึกเจ็บปวดโทษทีนะเพื่อน ฉันมีพลังแสงอันต้อที่จะพุ่งใส่หน้าของแกเฮ้ยก็มาดินี่แกวิ่งตามไปฉันหรอกนี่ยังไงล่ะฮ่าฉันจะรับโบดี้ฉันสามารถเคลื่อนที่ได้ความเร็วแสงแต่ฉันก็ยังสู้แกไม่ได้ โอ้โห มีแค่ตอบถูกบ้างครับ ผู้ชนะนั่นก็คือ Cameraman โอ้โหโหดจริงๆเลยนะเนี่ย เรามาสร้างกองทัพ skibidi กันดีกว่า ดีมาเดี๋ยวผมขอสร้างกองทัพ skibidi หน่อยฮะทุกคน เดี๋ยวลองเอามาทุกเวอร์ชันนะครับ นี่คือร่างอัปเกรดนะครับทุกคนแต่ละร่างก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ จึ๊บอันนี้ก็น่าจะร่างเดิมๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับทุกคนจึ๊บนี่เอาไม่ติดไม่ติดโทษทีไม่ติดมาเชิญเพื่อนเอาไม่มาเฉย มานี่นี่อันนี้คืออีกหนึ่งร่างอัปเกรดนะครับฉันคือปู่ทวดของ skibidi ต่างหากนะ ยังไงล่ะเพื่อนมา แล้วก็เอาร่างอีกหนึ่งร่างนะครับเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้มา อันนี้คือ original เลยครับทุกคน ร่างเดิมๆเลยครับ มีปืนแค่2กระบอกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าน่าจะโหดเช่นกันนะครับ คือตัวนี้เลย โอ้โหฉันใส่แว่นด้วยเพื่อน นายว่าฉันเท่ปะล่ะอุ้ยนายเท่มากๆเลยนะเพื่อน นี่ใส่แว่นแล้วก็ใส่หูฟังด้วยนะครับทุกคนอ่ะ และนี่ก็คือกองทัพ skibidi toilet G-Man นะทุกคนมา เดี๋ยวมาต่อสู้กับฝั่งของ Cameraman บ้างนะฮะทุกคน ในรอบนี้นะครับ ฝั่งของ Cameraman ผมก็จะเอาอัปเกรดไททัน Camera แล้วก็ร่างเดิมนะครับของ Cameraman มาด้วยนะฮะ จึ๊บนี้เอาร่างเดิมมาด้วย แล้วก็เอาลูกน้องของ Camera มาแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นเอา Spider Camera มาด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ เอามาทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็เอา Camera เอาตัวไหนเพิ่มดีนะ ก็จะเอาเป็นนี่เลยนะครับทุกคน Camera Woman ฮะทุกคนนี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Camera ผู้หญิงครับ Cameraman ผู้หญิง Camera Woman จึ๊บอ่ะยังไงเพื่อนเฮ้ยฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะรบศึกแล้ว มาฮะ และในรอบนี้นะครับ ระหว่าง Skibidi Toilet G-Man สู้กับกองทัพของ Cameraman นะครับน้องๆคิดว่าฝั่งไหนจะชนะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลย ให้เวลาคอมเมนต์3วิเหมือนเดิม 3 2 1 และมาดูกันเลยนะครับว่าใครจะชนะในศึกครั้งนี้ Let's go ฉันว่าฉันได้เปรียบอีกแล้วนะเพื่อนรอบนี้ฉันเอาพรรคพวกมาด้วยเฮ้ยมาดิเพื่อนนี่เปิดพลังแสงสีฟ้ายิงใส่หน้าซะเลยยังไงล่ะนี่พ่นไฟไปเฮ้ยอยากยากระยุงเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันแสงอะไรวะเนี่ยฉันร้อนเฮ้ยแสบร้อนไปหมดเลยฉันอยู่ตรงนี้ก็ตามมาดิยังไงนะเพื่อนเฮ้ยยังอยู่ฮะโอ้จีแมนอยู่ตรงนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงจีแมนมาดิแต่จริงก็ตามใช่มาดิเฮ้ยเฮ้ย ไปไม่ได้ทุกคนเอ้ยขึ้นไม่ได้ช่วยฉันทีฉันขึ้นไม่ได้ฉันขึ้นทางไหนวะเนี่ยฉันไม่รู้จะทางขึ้นเอ้ยจะเจอแล้วงั้นเองเสร็จฉันแน่ฉันวิ่งมาแล้วยังไงโอ้ยติดติดติดเฮ้ยมันติดให้ทุกคนอันนี้คืออะไรมันยิงแสงอะไรมาอ้าวเรียบร้อยนะครับโอ้ยน่าจะเป็นไอตัว Spider Camera ครับเป็นตัวยิงนะฮะ เย้ ทุกคนฝั่งชนะนั่นก็คือ Cameraman เย้มีใครตอบถูกไหมเอ่ย Cameraman ชนะอีกแล้วนะทุกคนเอ๊ะเสียงต่อสู้กันอยู่ตรงไหนนะน่าจะตายหมดแล้วนะฮะ ในรอบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาปรสิตมาด้วยนะครับจึบนี้ก็จะเป็นปรสิต Speakerman โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับแล้วก็เอาพวกปรสิตมาด้วยแล้วกันแล้วก็จะเป็นปรสิต TV Man และปรสิต Cameraman นี่โอ้โหโดนควบคุมไปแล้วฉันต้องการเจอ Speakerman มันอยู่ไหน เรียกมันมาเอาฉันเดี๋ยวนี้ได้เลยเพื่อนนายต้องการเจอใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันเรียกมาให้ Speakerman ช่วยออกมาที อาจืบนี่ฉันมาแล้วใครเรียกฉันวะนี่มาแล้วครับทุกคนโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับทุกคนแต่แค่อันนี้คือเป็นร่างปรสิตนะฮะมาลองมาดูกันนะครับแล้วก็เอาเป็น TV Man ร่างนี้มาด้วยนะครับชึบเอาแบบว่า 3-3 เท่าๆกันเลยนะครับแล้วก็ จะเป็นอัปเกรด Cameraman อาจึบนี่เอ้ยเดี๋ยวเราไม่ใช่3-3 นี่โอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยร่างปรสิตกับร่างปกตินะครับทุกคนน้องๆคิดว่าปรสิตนะครับ skibidi ปรสิตแล้วก็เจอกับฝั่งของ Speakerman น้องๆคิดว่าทีมไหนจะชนะนะฮะทุกคนอ่ะคอมเมนต์มา ให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1มาดูกันเลย อย่า วิ่งใส่แล้วแล้วก็เปิดแสงที่หน้าจอใครเปิดก่อนคนนั้นได้เปรียบฉันได้เปรียบจ้าฉันเปิดก่อนโอ้โห TV Man ล่างคือปกติเปิดก่อนครับทุกคน แล้วก็เปิด ulti จาก Speakerman อาจารย์นี่มาดิเพื่อนเอาไม่มี ulti แล้วเพื่อน ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงลอยเอ้ยไม่ชัดโดนแช่แข็งแค่กระดาษช่วยฉันตีนี่เฮ้ยโดนแช่แข็งแล้วทุกคนตอนนี้เฮ้ยฝันช่วยเพื่อนๆตี Speaker มาช่วยเพื่อนหน่อยแล้วเพื่อนจะตายแล้วมานี่มานี่มานี่ช่วยเพื่อนหน่อยฉันมาแล้วนี่เปิดยังไงล่ะมาแลกกันดิแลกหมัดโอ้โหตอนนี้ครับเหลือเท่าๆกันเลยฮะทุกคน2-2แล้ว ตายไปเอ้ยตายไปแล้ว1ตัวเฮ้ยเรียบร้อยนะครับทุกคนฝั่งที่ชนะคือฝั่งไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูด้านหน้าอกหน่อยสีฟ้า ฝั่งชนะคือเป็นฝั่งของ Speakerman แล้วก็ Cameraman ทุกคนโอ้โหเหลือ2ตัวนะครับพวก skibidi ก็ตายไปจนหมดแล้วนะฮะ โอ้โหนึกว่าจะชนะนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่ม Speakerman เอ้ยไม่ใช่ดิเอาเป็น skibidi toilet G-Man มาล้างแค้นแล้วกันฉันจะมาล้างแค้นให้ลูกพี่ของฉันใครทำลูกพี่ฉัน นายต้องได้รับการล้างแค้นอย่างสะสมโอ้มา5ตัวฮะรอบนี้ไหวหรือเปล่ามาดูกันเลยโอ้โหเปิด ulti เสร็จรัวๆแบบนี้ไม่น่าไหวฮะทุกคนไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มาดูมานี่มานี่เปิด ulti Speakerman เปิด ulti ต้ายังไงมานี่มานี่ใครทำลูกพี่ของฉัน เรียบร้อยโอ้โหไม่ไหวนะครับ Speakerman ตายนะครับ งั้นนายต้องเจอกับโนเกียแมนหน่อยละกันอาจารย์โอ้โหโนเกียนี่ก็เท่มากเลยฮะ อาจารย์โนเกียไปนู่นไปนู่นไปนู่นนี่นี่โอ้โห ulti ไปไหนแล้วล่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาอยู่นู่นเพื่อนวิ่งไปหามันเลยเดี๋ยวฉันตั้งตัวก่อนได้เวลาแล้วฉันจะค่อยๆวิ่งเดินไปหามันเพื่อนฉันช่วยย้ายนี่เปิด ulti เปิด ulti มาดิหนึ่งมาดิเปิด ulti มาเปิด ulti กับไม่โกง มาดิ โอ้มาแล้วโอ้โหรัวๆเอ้ยฉันโดนลุมโอ้โหฉันไม่ไหวจริงๆฉันโดนลุมไอ้พวกนี้ไอ้พวกชอบลุมนี่หว่าตัวทีนะเพื่อนมาเดี๋ยวเชิญมาช่วยให้เพื่อนมาช่วยนั่นก็คือเอาเป็นอันติเวททีวีนะทุกคน มาแล้วยอวิ่งวิ่งฉันไม่มีขาแต่ฉันสามารถเหาะได้นะเพื่อนกี่ฉันเปิด ulti บ้างพูดเรียบร้อยนะโอ้โห ulti ของจีแมนนี่โคตรแรงจริงๆเลยนะฮะทุกคนโอ้โหโดนที่ไรคือตายทุกทีงั้นนายต้องเจอครับ ไททันทีวีบูมเมนบ้างแล้วแหละมาแล้วฉันมาแล้วจ้าฉันจะมาล้างแค้นเรียบร้อยโอ้โหเพิ่งเกิดมาก็ตายแล้วทุกคนทีวีบูมเมนงั้นต้องเจอกับทีวีบูมเมนร่างเล็กละกันฮะทุกคนตัวเล็กนะฮะมานี่ มาไหวไหมนะไหวไหมเอ่ยร่างเล็กเปิด ulti เลยเพื่อนเปิด ulti เลยโอ้ยยังไม่เปิด ulti ก็ตายแล้ว โอ้เอาเป็นว่าฝั่งของ skibidi เป็นผู้ชนะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ยโอ้โห นายก็จะโหดเกินไปแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวขอเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวหน่อยดิ ขอเอาเป็น ร่างนี้เหมือนเดิมครับทุกคนอัปเกรดนี่มาแล้วฉันมาแล้วเพื่อนฉันได้จากการปลุกจากผีดิบแล้วฉันก็สามารถฟื้นคืนชีพมาได้ เพื่อนยังไม่หมดเพื่อนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มานี่อยู่ไหนไอ้พวกจีแมนมานี่หน่อยโอ้โหเปิด ulti ใส่เลยครับจีแมนโอ้โหอย่างแรงเลยนะครับโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยนะครับเฮ้ยฉันยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะเนี่ยมาใหม่อีกรอบหนึ่งสิขอแก้มือหน่อยขอแก้มือหน่อยมานี่ ยิงแสงสีฟ้าใส่หน้ามาดิห้าในกินก็จับใช้ได้สินี่นี่นี่ฉันสามารถวิ่งได้นี่เรียบร้อยโอ้โหทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคนจีแมนนี่มันโหดเกินอะไรจะโหดขนาดนี้นะเนี่ยจีแมนงั้นนายต้องเจอกับแก๊งของ Speakerman ร่างนี้หน่อยแล้วกันครับนั่นก็คือบูมบ็อกนะฮะทุกคน Speakerman ร่างนี้เอ้าอยู่ไหนละจีแมนจีแมนฮัลโหลเฮ้ยจีแมนหาย จีแมนอยู่ไหนเพื่อน โอ้น่าจะอยู่นู่นนะทุกคนเหาะไปนู่นแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาจัดทีมใหม่สักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมขอจัดทีมใหม่ก่อนอ่ะจึ๊บอ่ะในรอบนี้นะครับก็จะเป็นเอาเป็นบูมบ็อกแล้วกันฮะทุกคนจึ๊บนี่ก็เป็น Speakerman ในร่างนี้นะทุกคน <laughs> หัวเขย่าเขย่าเขย่านี่ แล้วก็มี Speaker ด้วยนะฮะ Speakerman ก็จะเป็นร่างแบบว่าแขนทานนอตฮะโคตรเท่เลยนะครับร่างนี้นี่ไงเป็นแขนแบบทานนอตสีเหลือง มาคู่ต่อสู้ของพวกนายนะเพื่อนนั่นก็คือนายจะต้องเอาชนะไอ้พวก G-Man ให้ได้นะเพื่อนนี่ฉันจะเพิ่มมาให้นี่กองทัพของ G-Man มาอีกแล้ว G-Man นี่คือโหดมากเลยนะฮะแล้วก็เพิ่ม G-Man ลุงด้วยมาด้วยตึ๊บ แล้วก็ลูกน้องของ G-Man เอาไม่ติดไม่ติดลูกน้อง G-Man มาหน่อยเพื่อนลูกน้อง G-Man ไม่ติดแล้ว น้อง G-Man มาเพื่อน อะจึ๊บ มาดูกันนะครับในรอบนี้ฝั่งของ Speakerman จะชนะหรือไม่3 2 1 Let's go โอ้โหโดนเปิด ulti อีกแล้ว ulti โคตรแรงนะครับนี่แล้วก็โอ้แล้วก็ตีลังกาตีลังกาได้ด้วย ดีมาดิ นายต้องเจอพลังเสียงของฉันฉันจะพ่นพลังเสียงใส่หน้าของแกแล้วฉันก็จะวิ่งไล่ตามแกเรียบร้อยโดนเก็บทีละตัวให้ทุกคนไม่ไหวจริงๆฮะ เรียบร้อยแล้วครับโอ้ในรอบนี้ก็ยังถือว่าเอาไม่ไหวนะทุกคน เอ้ยจะโหดไปไหนวะเนี่ย G-Man นี่คือยังถือว่าโหดอยู่นะฮะทุกคนโหดมากๆด้วยแล้วก็ลองเพิ่มไอ้ตัวนี้มาล้างแค้นหน่อยฉันมาแล้วฉันได้มาอีกสักรอบหนึ่งฉันขอเอาขวานฟาดหน้าหน่อยสิเอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ต้องเจอท่าไม่ตายของฉันพ่นไฟใส่หน้าแกยังไงล่ะเพื่อน ยังไม่หมดเพื่อนวิ่งไปวิ่งไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ นี่วิ่งไล่เลยวิ่งไล่เก็บขอวิ่งไล่เก็บหน่อยแล้วกันจะไปไหนจะไปไหนเพื่อนเองจะไปไหนพี่จะไปไหน นี่ขอนฟาดหน้าเลย แล้วบอสแกอยู่ในแล้วเพื่อนเหลืออีกหนึ่งตัวอ่ะย้ายมาให้ใกล้ๆเลยเอามาเสิร์ฟใกล้ๆเลยจากนั้นก็ยิงพ่นไฟใส่หน้าเพื่อน ulti ใส่หน้าเลยครับเรียบร้อยเย่ ในที่สุด Cameraman ก็เอาชนะ Skibidi ได้นะครับทุกคน